สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับผมนาย MissGun คนเดิมและนี่คือเกม DMO Online หรือว่า Digimon Master Online และวันนี้เราจะมาสุ่มไข่กันเองครับผม เอ้ยไม่ใช่สุ่มกระชิปองกัน และอยู่กับกูรูคนเดิม Angry Dino คุณขิงนั่นเองนะครับผมสวัสดีชาวโลกไหม โอเค ไม่ต้องสวัสดีอะไปสุ่มไข่กัน ตอนแรกต้องมีนี่ว่ะต้องมี นี่ ลืมซื้อ โอเค ซื้อเหรียญซื้อมา10เหรียญพอเพราะเงินจะหมดอยู่แล้วเงินช้าเหลือ400 บาท อยากกับเฟสเฟ่ โอเค สุ่มแล้วนะ สุ่มเลยปะ เอ้ยอยากเพิ่งกินอะไรดิ กำลังอร่อยอร่อยเลย เฮ้ยเดี๋ยว เริ่มสุ่มได้แคปซูลเอ้ยของดีจงมา ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมได้แค่ ทำไมอ่ะขิง กูได้ A ไปแล้วอันนึงเดี๋ยวขอไป return ไข่กัน เขาช่องเต็ม ต้องไป return อะไรที่มัน return ได้วะ ทำไมคุณถึงรู้ว่ามันเป็นระดับ A กับขิง โอเคส่งต่อนะ ส่งต่อนะขิง ได้ A โอเคส่งต่อ ได้ A โหดีแข่งกันอย่างนี้อ่ะเฮ้ยมันกูรู้ภาษาอะไรเนี่ย ท่านผู้ชมถ้าไม่เสียงผมแล้วว่าผมกำลังเครียดอยู่แล้ว มาดิมาดิ เฮ้ยเฮ้ย มาดิ ท่านผู้ชมที่เคารพนับถือกับเอาใจเชื่อผมด้วยว่านี่คือเรื่องสุดท้ายแล้ว เศร้า <laughs> เรื่องมันเศร้า ขอไปสแกนไข่เป๊บ สแกนนี่ก่อนเรื่องมันเศร้า สแกนเฟบ กูรูกำลังพมมันกับไก่แล้วเนี่ย เฮ้ย ได้อีโวมาหนึ่งอัน ปลอบใจตัวเองได้อีโวมาตั้งหนึ่งอัน ปลอบใจตัวเองที่ได้อีโวตั้งหนึ่งอัน ก็ขอจบคลิปเลยแล้วก็ยังดีได้อีโวตั้งหนึ่งอันขอบคุณมากครับที่รับชม